คะเมตำปรู๊ชคะเมตำปร๊าชคะเมตำปรู๊ชคือสมุนขชิมตรัดขเมียวสำตริวขบนวนขบรุงจุงขเมียวสำบรุงขจุงกระพรังหนำขทุยขเมตสกรึกออกออกอังจุนอับรุกชกวุดรักขมุนขตุยขตักรุยจุยคำปรึก
สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ แหม่มโภชนาค่ะ อยู่ที่สวนวีรพันธ์ค่ะ อยู่พิกัดอยู่ที่หมู่ 12ตำบลรามนะคะ ถนนเส้นบ้านรามท่าเรือค่ะ
ครับผมเจ้แหม่มฝากร้านสักหน่อยครับ
ค่ะฝากร้านอาหารแหม่มโภชนาค่ะ ร้านอาหารอร่อย
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หมู่ 12 ค่ะ ใกล้ๆอบตราม แล้วอนาคตที่นี่ก็จะทำเป็นร้านอาหารด้วย อนาคตนะคะโครงการคือจะเลี้ยงปลาค่ะ คือตรงที่มีน้ำคือจะเลี้ยงปลาทั้งหมดเลย แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลารวมค่ะ มีปลานิลมีปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลารวมหลายอย่างตรงนี้
ส่วนตรงนี้เพิ่งทำได้กี่ปีครับ
2 ปีขุดเป็นโคกหนองนาด้วย
ผมอยากถามถึงค่าใช้จ่ายโคกหนองนานี่แพงไหม
อ๋อ โคกหนองนามันเป็นของหลวงของรัฐจ่ายให้ค่ะ
อ๋อครับผม
งบประมาณ100,000 กับ 4,000 ไปติดต่อที่อำเภอได้ค่ะ ถ้าเราจะลงทะเบียนโคกหนองนาหรือในหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าแต่ละปีผู้ใหญ่เขาจะประกาศ ว่าเราลงทะเบียนขุดโคกหนองนาฟรีก็แล้วแต่คิวว่าจะได้คิวไหน
ก็คือค่าใช้จ่ายรัฐออกให้หมดเลย
รัฐออกให้แค่ค่าขุดน่ะ
ค่าขุดครับผม
ได้ต้นไม้ประมาณ20 ต้น เขาจะมีแบบออกให้ว่าเราเลือกเอาเอง หรือว่าเราจะเขียนแบบเอง
ตอนนี้เจ้แหม่มมีวัวกี่ตัวครับ
มีวัว4 ตัว
4 ตัวอันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาเลยหรือเปล่า
เพิ่งซื้อได้2 เดือนเอง
อ๋อเพิ่งซื้อได้2 เดือน
เพราะว่าซื้อต้องการขี้วัวมาใส่ต้นไม้
นี่
ปลูกต้นไม้ไง
หลักๆก็คือต้องการแค่ขี้วัวเอง
ค่ะหลักๆต้องการขี้วัวมาใส่ต้นไม้
ครับผมมีเวลาเลี้ยงไหมครับเห็นธุรกิจเยอะเหลือเกิน
มี วีรพันธ์เลี้ยง
อ๋อแฟนเป็นคนเลี้ยง
ใช่
เจ๊พาไปดูฝั่งนู้นก็ได้ครับตรงนี้มีปลาอะไรบ้างครับ
มีปลานิลมีปลานิลกับ
ปลานิลปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศ
ครับผม
เหมือนกันสองล็อกนี้เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวสงกรานต์นี้ก็จะจับแล้วหลังสงกรานต์จะจับ
ครับผม
คิดไม่ออกว่าทำอะไรทำสวนก็ดีมั้งเพื่ออนาคตเราต่อยอดอย่างต้นไม้เราปลูกไว้คอยเวลา 4-5 ปีมันโตเราก็จะได้ผลผลิตส่วนมากจะเน้นกล้วยเพราะกล้วยปีนี้ขายได้เป็น100 เครือแล้ว
โอ้โห
ร้อยกว่าเครือต้นกล้วยมะพร้าวก็ปลูกไว้เยอะอยู่100 กว่าต้นตอนนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม อันนี้จะดันใหม่จะปล่อยปลาทั้งหมดจะดันเป็นสองข้าง ตรงนี้จะเป็นสองล็อกอ่ะ
ครับ
จะดันทางทำทาง
ก็คือจะขุดใหม่เลย
ค่ะจะดันดินเข้าเป็นทางตรงกลางผ่ากลางจะเป็นสองล็อกแล้วก็จะปล่อยปลา
ครับ อ๋อก่อนหน้านี้ทำอะไรทำนา
ทำนา
ครับผมแล้วทำไมถึงทำดินเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อช่วงนั้น จริงๆนาไม่ได้ทำเพราะว่าเรากะจะปลูกดาวเรืองปลูกอะไรไม่ทัน
ครับ
มันมีฝนมา แต่ไอ้ต้นข้าวที่เม็ดมันร่วงมันก็งอกขึ้นมาเต็มเหมือนกัน
เลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงวัว
เพราะทางนี้ไม่ได้เลี้ยงเองก็เลยคิดว่าง่าย
<laughs> นี่ ไม่ได้เลี้ยงเองก็เลยดูว่าง่ายเนาะ
ง่าย
ครับผมทำไมถึงอยู่ดีถึงไปซื้อวัวมา
ก็บอกคือจุดประสงค์เนี่ยเหมือนต้นมะพร้าวเราไม่มีปุ๋ยใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม่รู้จะไปหาซื้อชาวบ้านบางทีเขาก็ให้เราไปกรอกเองเราไม่มีเวลาวัวก็มีประโยชน์ถ้าเราเลี้ยงไปเรายังไม่คิดว่าจะเลี้ยงต้องขายเหรอไม่ใช่เราเลี้ยงเอาปุ๋ยก่อนเอาปุ๋ยคอกมาถ้าเกิดมันขยายพันธุ์ของมันตามธรรมชาติทุกปีทุกปีมันเยอะเองเยอะก็ค่อยขาย
ครับผมแบบนั้นคือได้กำไรแน่นอน
เกษตรเราก็ไม่เป็นเหมือนกันแต่เรามาเริ่มทำแล้วเราก็เห็นว่ามันก็ดีขึ้นอ่ะ
ครับ
คือว่าทั้งต้นไม้ต้นอะไรบางทีเราก็ได้กินอ่ะอย่างดอกแครอะไรเงี้ยก็เก็บกินได้
ครับ
มีนิดหน่อยก็แบ่งปันไปก่อน
เมื่อก่อนเจ๊ทำอะไรครับ
ที่จันเป็นแม่ค้าเหมือนกัน
ก็คือทำอาหารตามสั่งมาตั้งแต่อยู่นู่นแล้ว
ใช่แต่มาสุรินทร์นี่ไม่มีเงินนะคะ
โอ้ครับผม อ๋อมาสุรินทร์นี่ไม่มีเงิน
เหลือ200ค่ะถึงสุรินทร์
เหลือ200ถึงสุรินทร์
จ้ะ
แล้วเจ๊ทำยังไงครับช่วงนั้น
อ๋อมาถึงวันแรกพี่น้องสามีใจดีมาแจกตังค์คนละ100
แจกตังค์คนละ100
แล้วตอนเช้าเฮ้ยเฮ้ยเอ็งไปเกี่ยวข้าวสิ เขาให้ตังค์เมื่อวานนี่ไงคนละ100ต้องไปเกี่ยวข้าว
ครับอ๋อ
10 วันเกี่ยวข้าวคนละ100แต่ก่อนนั้นเพิ่งจะได้วันละ100เนาะ
ครับผม
ก็เกี่ยวข้าวได้10 วันก็เก็บทุนมาได้ 2,000 ใช่ไหม10 วัน2 คน
ครับ
ก็เอามาเริ่มต้นขายลูกชิ้น
แรกเริ่มคือขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นลงทุน 2,000 ขายได้170 บาท
เป็นการเริ่มต้นที่ลำบากเหมือนกัน
ใช่เพราะไม่มีทุนไอ้ยุ้งเขาอยู่นะ2 ปีอยู่ข้างยุ้งนะที่เปิดร้านขายอาหารตามสั่งจานละ15 บาทก็จากที่ขายลูกชิ้นไปเรื่อยๆก็มาขายแกงถุง
ขายแกงถุง
ค่ะ สามีวิ่งขายตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้าก็หมดแล้วไม่ถึง2 ปีได้ปลูกบ้านหนึ่งหลัง
เริ่มขายลูกชิ้นแล้วก็มาขายอาหารตามสั่ง
ขายอาหารตามสั่งขายแกงแล้วก็มาขายอาหารตามสั่ง
ครับ
2 ปีก็ได้ปลูกบ้านหนึ่งหลัง
โอ้โห
พออีก6 เดือนก็ได้ซื้อรถยนต์อีก1 คัน
ผมอยากถามว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่แบบทำให้เราแบบเจริญรุ่งเรืองแบบนี้
ตั้งใจทำในงานที่เราทำอยู่
นี่คำนี้คมมาก ตั้งใจทำเนาะ
ใช่ตั้งใจทำงานที่เราทำอยู่
ครับผมอยากให้ข้อคิดว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรสักหน่อยครับ
ให้เราตั้งใจในสิ่งที่เราทำแล้วทำในสิ่งที่เรารัก
ครับ
เราอยากให้เขากินอาหารอร่อยแล้วก็ตั้งใจเราก็ใส่ใจในการทำ
อันนี้คือเจ๊ขายกับข้าวมากี่ปีแล้วครับ
เฉพาะอยู่ที่นี่ก็20แล้ว
20 ปี เจ๊พาไปดูทางโน้นหน่อยก็ได้ นี่ ต้องบอกว่าอาหารตามสั่งนี่คือ ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้เลย
ใช่เพราะอาหารตามสั่งคือเลี้ยงเรามาตลอด
ครับโอ้โห
เราอยู่ได้เพราะอาหารตามสั่งเป็นงานหลัก
เก่งมากเลยครับผม
ทางนี้ก็ทำเป็นงานเพื่ออนาคตคือว่าตอนที่เราไม่ไหวจริงๆต้นไม้นี่แหละมันจะช่วยชีวิตเราต่ออีกยอดอีกที
ครับผม
หยุดก็ไม่ได้ไปไหนแล้วก็จะมาอยู่ในสวนเนี่ย
ครับผม
มาปลูกผักปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อย
เวลาเราเหนื่อยเนาะ
ๆก็ได้เห็นปลูกดอกไม้ด้วยอะไรด้วย
ครับผมตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลาด้วย
ใช่ค่ะก็อยากจะขายปลาให้ชาวบ้านถูกๆเมื่อตอนนั้นจับมาก็ขายปลาให้ชาวบ้านแค่โลละ50 บาทปลานิล
ครับผมฝั่งนี้ปลูกอะไรครับ
ถั่วเขียวค่ะ
ถั่วเขียวนี่กี่ไร่ครับฝั่งนี้ปลูกไว้
ฝั่งนี้ถั่วเขียวนี่ประมาณ2 ไร่ตรงนี้ที่ปลูก2 ไร่ตรงนี้ปลูกถั่วฝักยาวแต่มันเริ่มโรยแล้ว
โอเคตรงนี้ก็เป็นโคกหนองนานะครับ
ในโคกหนองนาปลาเราจะไม่ได้จับขายนะเพราะเราจะเลี้ยงไว้โชว์
ครับ
ไว้ให้ตัวโตๆโชว์เผื่อลูกค้ามาเพราะอนาคต จะต้องเปิดร้านที่นี่วันหนึ่ง 3-4 โต๊ะก็ช่างมันเถอะ
ผมต้องขออภัยนะครับผมเคยได้ยินมาว่า ขายพวกกับข้าวพวกอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติเนาะ
ไม่มีเกียรติไม่รู้แต่เรามีตังค์
สุดยอดจริงๆเนี่ยมาดูฝั่งนี้กันครับผมดูทางข้ามน้ำนะครับ
ต้นตาล
ต้นตาล เฮ้
ปลาบึกค่ะ
ปลาบึกครับ
โอ้เลี้ยงปลาบึกนะครับผม
เดี๋ยวโรย
กี่ตัวครับตรงนี้
70 ตัว
ปลาบึก70ตัวนะครับผม
เริ่มจะโตแล้ว
ครับนี่
ยังไม่ค่อยขึ้นเลย
เลี้ยงได้กี่เดือนเลยครับ
ได้ปีกว่า
นี่ครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มแล้ว
ปลาเริ่มมาแล้วนะครับผม
เขาคิดถึง
โอ้ตัวใหญ่แล้วนะครับนี่ ประมาณเท่าข้อมือได้แล้วนะครับผม ใช่ไหม
ใช่
ตัวประมาณเท่าข้อมือแล้ว
ตัวโล
ตัวเกือบโลแล้ว
น่าจะโลกว่านะ
เป็นกิโลแล้วแหละ
ตัวน่าจะโลกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
หน้าหวานเลยเนาะวันนี้นะครับเนาะ
ใช้ชีวิตไป
ใช้ชีวิตไป
ครับ
นัดไว้ตอนเช้านะครับผมตอนเช้านี่หน้าสดใสอยู่เลยพอมาตกเย็นมาหน้าหวานเลยทีเดียวนะครับผม
ตึงแล้ว
ตึงแล้ว
ได้ที่แล้วครับ
ครับผมสระตรงนี้ลึกแค่ไหนครับเห็นเขาบอกว่าเป็นปลาน้ำลึก
อ๋อ10 เมตร
อู้ลึก 10 เมตรเลย
ไอ้สระนี้
โอ้ครับผม
12 เมตรบอก
10
10 เมตรอันนี้10 เมตรลึก 10 เมตร
ครับ
แต่มันลึกเป็นชั้นๆนะแต่ตรงกลางเลยมันถึงจะนั่นมันชั้นละ2 เมตร2 เมตรเป็นชั้นๆส่วนมากที่เห็นเขาขายกันแถวบ้านเราโลละ100
ครับผม โลละ100ครับผม
ใช่แต่มันสามารถตัวได้50-60 โลนะ
ครับผมกำหนดจับนี่จะจับช่วงไหน
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดเลยด้วย
ไม่เคย
จะเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน
เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน
ช่วงไหนอยากขายก็ขายว่างั้น
ก็คงงั้นมั้งเพราะว่าก็ไม่ได้คิดว่ายังไงอยากจะให้มันแบบ เห็นคนไม่เห็นแล้วมันน่าดูนะมันตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมวันนี้ก็อยากให้ดูเป็นวิถีชีวิตแบบสบายๆเนาะ
เราก็อยู่แบบบ้านๆธรรมดาธรรมดาไม่ได้อยู่แบบหรูกินหรูอะไรเราอยู่แบบ กินผักกินอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตามเจ๊ไปดูฝั่งนี้นะครับผม วันนี้ก็อยากให้มาฟังอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมของอีกอาชีพหนึ่งเลย ฝั่งนี้ก็จะปลูกดอกทานตะวันนะครับผม
ดอกไม้
หญ้าเขียวชอุ่มเลยนะครับผม
<laughs> ได้น้ำได้น้ำคือเนี่ยปั๊มน้ำใส่น้ำปล่อย
แถวนี้รดน้ำไหมครับ อ๋อครับผม บรรยากาศดีมากเลยตรงนี้
ปลูกต้นไม้ปลูกเองคนเดียว
ปลูกเองคนเดียวหมดเลย
ทั้งสวนปลูกเองทุกต้น
โอ้สุดยอดเลย
ปลูกคนเดียว
ครับผม
แต่สามีช่วยขุดดินให้ตรงกระท่อมข้างหน้าก็ปลาเยอะ
อยากให้เจ๊ให้ข้อคิดเกี่ยวกับคนที่กำลังทำอาชีพแล้วก็กำลังท้ออยู่บางคนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเจ๊เนาะ
ก็ลองท้อเหมือนเจ๊ท้อนะตอนแรกที่ว่าตอนอยู่จันทร์ก็มันเป็นหนี้รายวันก็เยอะอ่ะ
อ๋อเมื่อก่อนกู้หนี้รายวันมาด้วย
เป็นหนี้รายวันเยอะต้องกลับมาอยู่สุรินทร์น่ะ
ครับ
วีรพันธ์เขาไปยืมเงิน ลบพี่ชายดูอ่ะมา1,000
อ๋อ
ขี่มอไซค์เติมน้ำมันรถกินข้าวกินอะไรมาถึงสุรินทร์เหลือ200อ่ะ
ครับผม
ก็คิดดูกันแล้วกัน
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนของเราเลยใช่ไหม
คือจุดเปลี่ยนคือตัดสินใจไม่อยู่จันทร์แล้วมาอยู่นี่แหละ
ครับผมโอ้
เป็นอะไรก็เป็นไป
เป็นไรก็เป็น เก่งมากเลย
เลี้ยงแบบไม่ได้จับอ่ะ
เลี้ยงแบบไม่ได้จับเลย
อยากกินก็ตกเบ็ดกินแค่นั้นเอง
ครับผม อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นวิถีพอเพียงจริงๆนะครับผม และส่วนมากนี่ให้หัวอาหารทุกวันไหมหรือว่าให้เป็นบางวัน
ไม่ได้ทุกวันหรอกทุกวันนี้ไม่ได้ให้แต่ก่อนนั้นให้ทุกวันพอทุกวันนี้ก็ให้ฟางบ้างอะไรบ้างให้ลำเพราะว่าคนที่กำลังท้ออ่ะ ท้อนะมันไม่มีหรอกเราต้องสู้ท้อไม่ได้
ครับ
คนที่ท้อก็คือหมดลมหายใจแล้วถึงได้ท้อ ให้สู้ต่อไปเรามุ่งมั่นว่าเราทำต่อไปเราทำได้ก็จะได้
ครับผม โอเควันนี้ก็ขอบคุณครับผม